สวัสดีครับ เช้าวันอังคารที่ เก้า กันยาเดือน เก้า เดือน เก้า สากลนะครับ วันนี้วันดี ถามว่าดีไหม ดีทุกวันนะครับ วันที่ เก้า เดือน เก้า หลายๆท่านอาจจะมีโครงการต่างๆ การเริ่มต้นใหม่ การเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นคิดดีทำดี เริ่มเมื่อไหร่ก็ได้ ถ้าถือฤกษ์ถือยามตามผมที่ว่านะครับ โกโก้พ่อมดน้อยถามว่าฤกษ์งามยามเหมาะมีจริงไหมดีไหม หนึ่งแหละ ถ้าทำความเป็นมงคล ถ้าทำดี ทำดีได้ได้ทุกเวลา แต่ในสมัยพุทธกาลนะครับ ผมขอเล่านิดนึงก็คือในสมัยพุทธกาลจะมี มหาเศรษฐีห้าคนห้าพระองค์ มหาเศรษฐีนะครับ ไม่ใช่เศรษฐีธรรมดานะ เรียกว่าแล้วองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็ตรัสว่ามีเศรษฐีห้าท่านนี้ มหาเศรษฐีห้าคนนี้ทำฤกษ์ อ่า เรียกว่าลงทุนค้าขายทำนั่นทำนี่ตามฤกษ์งามยามเหมาะของแต่ละท่านทั้งห้าคนนี้ทำแล้วก็มีความสำเร็จ ก็เลยเกิดขึ้นมาว่าเป็นฤกษ์ปัญจมหาเศรษฐี เศรษฐีที่มีห้าคนนี้ล้วนแต่ฝักใฝ่ในบุญกุศล ล้วนแต่เป็นพระอุปถากขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ แล้วก็ได้ทำกิจการงานอะไรตามฤกษ์ตามยาม อ่า หลายๆท่านก็คงจะรู้เรื่องฤกษ์ของปัญจมหาเศรษฐี เสิร์ชดูใน Google ดูก็ได้นะครับ แต่สำหรับคลิปนี้นะครับ วันที่ เก้า เดือน เก้า เป็นฤกษ์มงคลสำหรับหลายๆท่านในการทำภารกิจหลายๆอย่าง การเริ่มต้นดี เริ่มต้นที่ใจเรา การเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นใหม่ได้ดีทุกวันทุกเวลานะครับ ผมโกโก้พ่อมดน้อยมาเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะครับ ความผิดพลาดทุกคนย่อมเคยผิดพลาดมาก่อน แม้แต่ทั้งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ท่านก็เคยผิดพลาดมาก่อน อ่า หลายๆคน หลายๆท่าน ความผิดพลาดการล้มละลายทางธุรกิจ ผมเคย ผมรู้จักหลายๆท่านเหมือนกัน เคยมีเป็นหลักร้อย ร้อยล้านนะครับ ก็กลับมาไม่มีอะไร การเริ่มต้นใหม่ ทุกอย่างก็ถามว่าเกิดจากกรรม กรรมก็คือการกระทำนั่นเองนะครับ หลายท่าน แม้กระทั่งตัวผมเอง ความผิดพลาดทุกคน ถ้าเราไม่เคยรู้ความผิดพลาดมาก่อน ถ้าดวงชะตาตัวเราเปรียบเหมือนว่า เป็นผ้าสีขาว เราก็สีขาวมาตลอด แต่เราไม่รู้อุปสรรคปัญหาต่างๆ เราไม่รู้จากความทุกข์ความยาก เรา เราก็จะรู้แค่ความสุขสบาย แต่ถ้าเรารู้มาก่อน รู้ความผิดพลาด ความผิดพลาดต่างๆ สิ่งที่เป็นอยู่เป็นปัญหา ปัญหาอุปสรรคก็คือเป็นครู ครูของชีวิตของแต่ละท่าน แต่ละบุคคล บางท่านเจอมามากก็อาจจะมีความ แข็งแกร่งทางจิตใจมากขึ้นนะครับ อ่าอย่างครูบาอาจารย์หลายๆท่านก็สอนว่าให้แสวงหาความทุกข์ เมื่อเรารู้จักความทุกข์เราก็จะเบื่อหน่ายและเหนื่อยหน่ายในความทุกข์นั้น เมื่อยังไม่เห็นความทุกข์เราก็จะออกจากทุกข์ไม่ได้ แม้กระทั่งทุกข์ของการเกิดการเป็นอยู่นี้ เรียกว่าเกิดมาเป็นวัฏฏะสงสาร เกิดมาตั้งแต่เล็กจนโตนี่เกิดมาเกิดมา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็เลยแสวงหาความพ้นทุกข์ก็คือแสวงหาการเกิด ดับที่ไม่ได้เกิดมาอีกแล้ว ก็เรียกว่าเข้าสู่นิพพาน เราทุกคนเกิดมามีกรรม กรรมก็คือการกระทำของแต่ละบุคคลนะครับ จะดีหรือไม่ดีเราเป็นคนทำกรรมนะ หลังจากนั้นกรรมต่างๆก็จะส่งผล เป็นกำลังใจให้หลายๆท่านนะครับ เรียกว่าการเริ่มต้นใหม่เนี่ยเริ่มต้นที่ใจ กำลังใจดีๆในการทำทุกสิ่งทุกอย่าง เราอยู่ในความเป็นโลกมนุษย์นี้ ก็คือมันเป็นเรื่องว่าสมมุติทางโลก ถ้าพูดตามหลักธรรมนะครับ นั่นคือสมมุติทางโลก สมมุติว่า แต่เราก็อยู่ในของสมมุตินี้ เรามาอยู่ในสถานะแบบใด นั่นแหละคือเรามีกรรมกับแบบนั้น เราอยู่ร่วมกับบุคคลคนใด เราเราอยู่ร่วมกับสิ่งสิ่งไหน วิถีกรรมเกิดมาเรียกว่ากรรมพันธุ กรรมเผ่าพันธุ์ กรรมทายาท ก็ให้มีหลักแห่งใจก็คือหลักแห่งธรรมะ หลักของใจธรรมะคือเอามาเป็นหลัก หลักในการเดินทาง เดินทางให้มันถูกต้องตามหลักธรรม บางทีถูกใจอาจจะไม่ถูกต้องตามหลักธรรมนะครับ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงอธิษฐานจิตว่าหลังจากที่พระองค์ดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้วเนี่ย ขอให้ศาสนาพุทธยังคงอยู่ไปอีก ห้าพัน ปี เพื่อที่จะให้ บุคคลใดดวงจิตใดที่จะกลับมาเกิดแล้วมีบุญวาสนาที่ดีในทางบุญกุศลได้ให้มาเรียนรู้ธรรมะ ธรรมะไม่เคยเสื่อมคลาย ธรรมะคือก็คือ ความจริง ธรรมะคือธรรมชาติคือความจริง หลักธรรมต่างๆก็คือความจริง องค์ประกอบของธรรมะ องค์ประกอบของศาสนา ศาสนาไม่เคยเสื่อมนะครับ แต่องค์ประกอบของศาสนาที่มาเป็นอยู่ อย่างองค์ประกอบตัวบุคคล เออ สถานที่สิ่งต่างที่เปลี่ยนแปลงไป อันนั้นก็คือเป็นองค์ประกอบ ก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปตามวันเวลา ศาสนาไม่เคยเสื่อม แต่คนที่มาทำ ภารกิจในศาสนาอาจจะเสื่อมไปก็แล้วแต่บุคคล แต่ใดๆนะครับ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว บุญและบาปใดๆใจถึงก่อนเป็นเรื่องของเฉพาะบุคคล วันนี้วันที่ เก้า เดือน เก้า หลายๆท่าน ตั้งหลักตั้งตารอคอย หรือจะเริ่มทำกิจการอะไรต่างๆ ก็ขอให้มีความสุขมีความสำเร็จใน ในการเริ่มต้นใหม่ที่ดีสำหรับผมโกโก้พ่อพ่อมดน้อยนะครับ เป็นกำลังใจดีให้กับทุกๆท่านสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากมาย สวัสดีครับ